มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ผอ.เขตสัมพันธวงศ์เผยงดจัดงานตรุษจีนเยาวราชเป็นปีที่สอง แต่ไหว้เจ้าได้ตามปกติ มีการประดับไฟซุ้มประตูวงเวียนโอเดียน ชี้โควิดยังระบาดกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นางสาวอาทิตยาโชคกิจมนัสชัย ผอ.เขตสัมพันธวงศ์ กล่าวถึงการจัดงานตรุษจีนที่เยาวราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลาย และยังมีการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนอยู่ กรุงเทพมหานครจึงงดจัดงานตรุษจีนที่ถนนเยาวราช ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ แต่ยังคงมีการปรับตกแต่งไฟบริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ ส่วนการสืบสานประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน รวมถึงการไหว้เจ้าตามสถานที่ต่างๆ กรุงเทพมหานครไม่ได้ห้ามสามารถดำเนินการได้ครับ ภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาด สำหรับเทศกาลวันตรุษจีนของทุกปี สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์จะร่วมกับคณะกรรมการจัดงานตรุษจีนเยาวราช ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์ จัดงานเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำ แต่ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปีที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครจึงงดจัด เพราะเกรงส่งผลกระทบความเสี่ยงแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ